สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีตอนเช้า เช้าๆ วันนี้ครับ เช้าอีหลีเด้อมื้อนี้ เพราะว่าเฮาตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้ากัน เพราะว่าวันนี้จะเดินทางกลับชลบุรีนะครับ กลับชลบุรี เพราะว่าผู้จัดการผู้ว่าเคเพิ่นเปิดงานวันที่ 5 เนาะ มื้อนี้ก็เอาแบบว่าสิออกก่อนหมู่ให้ว่าต่อไป แต่ว่าผู้ว่าเคนี่คิดว่าน่าสิออกพร้อมกันกับหมู่ รถนี่คือสิติดคือกันล่ะนะครับ รถก็น่าจะติด เพราะว่าทุกคนก็สิคิดว่ามื้ออื่นรถสิติด ก็เลยออกมื้อนี้เบิดพร้อมกัน ตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็เก็บของเก็บหยัง เก็บของขึ้นรถ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน สนูวาวเป็นเซ็งๆ กันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ใส่แน่ล่ะ เดี๋ยวหากัน พู้นดวงหนึ่งเห็นบ่ พู้นดวงหนึ่ง เดี๋ยวหาอีกก่อน พู้นดวงหนึ่ง พู้น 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 เห็นบ่ พู้น พู้น ใส่อีกเนาะ นี่ อีกดวงหนึ่งนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย จักว่าหยังเป็น เอ้ย อย่าว่าบาป เป็นเซ็งๆ กันอยู่ยามมื้อเช้ามา แต่เมื่อคืนนี่ล่ะวะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิทำการเดินทางกลับชลบุรี อาทิตย์หน้าเฮาก็มาใหม่ครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเป็นการเลือกลงคะแนนเลือกตั้ง อบต. นะครับ ทางพ่อแล้วได้ลงนะครับ พ่อเฒ่าลง ก็เลยต้องพาผู้จัดการมาใช้สิทธิ์ มาใช้สิทธิ์มาให้กำลังใจพ่อนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจพุ้นละ ไอ้อิหยังก็ล่ะ เลือก อบต. แล้วพุ้นละ ผู้ว่าเคยังสิได้เดินทางกลับเข้าค่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งเวลาการเดินทางของเฮาว่าเฮาสิใช้เวลา เฮาสิได้ออกจักโมง เพราะว่าเฮาตื่นมาตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพุ้น ณ เวลานี้เรายังไม่ได้ออกเลย เรายังไม่ได้ติงคิงเลยนะครับ ก็คือว่า นั่งถ่าเวลาที่จะออก เดี๋ยวนั่งคุยกับพี่น้องซะก่อน บ่ทันฟ้าวเซาดอก เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้คลิปบ่ได้ลงจักคลิป หนึ่งเลยลงไปก็บ่มีผู้เบิ่งให้ผู้บ่าวเคนั่นนะ แต่ที่ตน กับสองก็บ่มีเวลาเมื่อวานนี้ พอดีพี่น้องเพิ่นมาเฮือนแต่เช้าๆ ก็เลยบ่ได้มีเวลาได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ แหละครับ สองข้างทาง ทางรถติดแหน่ รถ สถานการณ์ถนนหนทางเป็นจั่งใดแหน่ แต่ว่ามื้อนี้ผู้บ่าวเคคิดว่าสิไปทางพี้เด้ วันนี้น่าจะ ไม่น่าจะกลับทางโคราชนะ วันนี้น่าจะกลับ สระแก้วคือเก่าครับ วัฒนา เหตุการณ์น่าจะบ่มีอีหยังแล้วนะครับ ส่วนพี่น้องผู้ใดเห็นผู้ว่าเคกลางทงกลางทาง ก็แวะทักทายกันแหน่เด้อครับ เขามาไกลได้อยู่ดอก เว้านำกันก็ได้นะครับ เพราะว่าผู้ว่าเคนี่ฉีดยาแล้วให้ว่าต่อไป เส้นทางที่ผู้ว่าเคสิเดินทางก็จะเป็นเส้นทาง อำนาจเจริญออกป่าติ้วออกแถวบ้านนาหมอมานี่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอป่าติ้ว ป่าติ้วแล้วก็เข้ายโสธรยโสธรแล้วก็ยิงตรงที่ พนมไพร พนมไพรออก เฮียงก่อนล่ะ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิแล้วก็ออกไปทางชุมพลบุรี ชุมพลแล้วก็ลัดเข้าสตึกเข้า พุ้นละบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นางรอง ประคำโนนดินแดง แล้วก็โคคานวัฒนาไปพุ้นละ พุ้นละครับเส้นทาง ส่วนว่าเฮาสิฮอดจักโมงนั่นห้วยผู้ว่าเคว่ามันสิค่ำอยู่แล้วมื้อนี้เพราะว่า เฮ็ดจั่งใดก็ติดนะเพราะว่าคนน่าจะลงมื้อนี้เบิดเนาะ บ่น่าจะลงมื้ออื่นนะ ถ้าลงมื้ออื่นนี่จะเป็นส่วนน้อยแล้วนะ ซุ่มใดเขาเข้ากะยามมื้อแลงวันจันทร์นะเขาน่าจะเดินทางวันอาทิตย์ยามเช้าๆจั่งซี้ แต่ว่าสำหรับผู้ว่าเคนี่ สิได้ พาผู้จัดการเพิ่นลงไปก่อนเตรียมตัวเพื่อทำงานวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี่ก็สิได้ทำงานบัดนี้ วันศุกร์มั้งวันศุกร์ที่เท่าไหร่เราก็ต้องเดินทางกลับมา แล้ว ก็รับคนมาด้วยนะครับ เราก็สิรับคนลงมานำมา ลงคะแนนเสียง แล้วก็วันที่10 11 11นี่วันอาทิตย์เนาะ12วันจันทร์เราน่าจะเดินทางกลับวันจันทร์หรือเปล่านะครับบ่แน่ใจเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน พอเสร็จจากภารกิจ ไปส่งผู้จัดการแล้วก็สิได้ยิงตรงกลับมา บ่อำนาจเจริญก็น่าจะ เข้าค่ายนะครับเพราะว่าบ่แน่ใจว่าสิมาทันบ่เพราะว่าเรา ถ้าผู้ว่าเคจำบ่ผิดวันที่15นี้น่าจะมีงานอยู่ลืออำนาจนะ บ้านศรีวิไลเฮายกค่ายมา อำเภอลืออำนาจ วัดอำนาจวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะครับถ้าจำบ่ผิดนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ กลับไปนี่ก็สิได้ไปเล็งไปแกะเพลงของ เอียงก็ ขอพรพระเจ้าใหญ่ลือชัย ว่าตอนนี้น่าจะ 70% แล้วนะครับ น่าสิ 70% แล้วในการแกะเนื้อเพลงเพลงนี้เนาะ ส่วนว่าเพลงของผู้บ่าวเคชายเมานี่บ่รู้ว่าสิได้ปล่อยนำหมู่ยามใดนะครับ หรือว่าเพิ่นไปถ่ายซิงค์อยู่บ่หรือจั่งใด เพิ่นก็บ่ได้แจ้งมา เพราะว่าตอนนี้ทางอาจารย์แล้วก็ทีมงานก็ตอนนี้น่าจะอยู่เหนือนะ อยู่เมืองแป้ อยู่เมืองแป้ ขึ้นเหนือวันนี้วันที่ 3 ใช่ไหม วันนี้แหละมีงานอยู่เมืองแป้ บ่รู้ว่าทางทีมงานกับครูบาอาจารย์สิกลับมามื้อใดเนาะ เฮาก็บ่ทันได้รู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ครับ อันผู้บ่าวเคนั่น สำหรับพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาก็อย่าฟ้าวลืมกันแล้วกันเด้อ อย่าฟ้าวลืมผู้บ่าวเคกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผู้บ่าวเคสิกลับเข้าค่ายอยู่นะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮือนู่นแหละ จั่งสิได้กลับเข้าค่ายไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อะไร นี่ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็สิเตรียมตัวเก็บของเดินทางกันซะก่อนเนาะ เดี๋ยวผู้บ่าวเคขออนุญาตพี่น้องเฮาเก็บของจักบาทกัน เอา ของขึ้นรถแล้วบ่ได้เก็บดอก นั่งสั่งเอา <laughs> ให้ผู้จัดการเอาขึ้น บอกเขาเอา บ่ได้เอากล่อง บ่ได้เอาลังมาเนาะ บ่ได้เอากล่องกระติกมา มันเป็นของแช่เย็นเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยมีหนูดอก บ่ค่อยได้กินหนูดอก เพราะว่ากินไปแล้ว ทั้งขั่วตัวหนึ่ง แล้วก็ก้อย มื้อวานเพิ่นก้อยหนู คักของเพิ่นอยู่ เอา เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าคลิปในจั่งมาติดตามกันใหม่ว่าการเดินทางของผู้บ่าวเคสิเป็นจั่งใดแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะเกินนะครับ ส่วนพี่น้องผู้ที่กำลังเดินทางกลับไปสู่การสู่งานก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยถึงที่หมายนะครับ ถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพแคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทาง แล้วก็ขอใช้โอกาสนี้ทักทายสวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องนำก็แล้วกันนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกผู้ทุกคน สำหรับพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮา ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่าน ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เบิดสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ